มา อิงฟ้าก็คือแบบว่า ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขามา เขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา เริ่ม อิงฟ้าดูป่วยวะ จับกีฬาสีกีฬาสี นี่ไงอยู่ในนี้ แค่นี้แค่นี้อยู่ในนี้เรียบร้อย ใช่ เอาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงสี จิ๋วมาก ฉลากจิ๋วมาก สองสีสีแรกเปิดมา สีแดง แดงสลับจากคนต่อไปเป็นสีน้ำเงิน คนเดียว เลย <laughs> จับคนเดียว สัญญาณดีไหมเช็คดิ เช็คดิสัญญาณดีไหมทุกคนสัญญาณดีไหม ทุกคนสัญญาณดีไหม มาลุ้นเร็วเจ้าสีอะไร
พึ่งชอบสีแดง
ถึงชอบสี มาลุ้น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  everyone
ว่าเราจะได้อยู่สีไหนหรอ
ใช่ กติกาอย่างนี้ก่อนนะ นี่นะอิงฟ้าต้องแยกนะอิงฟ้าต้องแยกนะ จับมา สีแรกคือสีแดงสีต่อไปคือสีน้ำเงิน แดงไว้ขวามือ แดงไว้ขวามือ น้ำเงินไว้ซ้ายมือ เนี่ย มิสแกนมิสแกนมิสแกน
小明星啊，
อ่ะ
ไปแข่งวิ่ง
อ่ะ เอาฝาขวดน้ำมา น้ำเงิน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  น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินดีค่ะ สัญญาณดีไหม อ่ะนี่น้ำเงิน ใช่อยู่นะสัญญาณดีไหมสัญญาณดีไหม สวัสดีค่ะดีค่ะ ขอดอกไม้ช่อหนึ่งสีแดง <laughs> ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ <laughs> หรออันนี้ เอ้ยเอ้ย ลุ้นลุ้น สัญญาณดีเขาบอกสัญญาณดี เขาบอกสัญญาณดีนะคะ
พี่หอยอยากไปไหนนะ
Shy snackers, step into the spotlight. Snack in the name of play.
เอล อันนี้ ลุ้นลุ้น สัญญาณดีเขาบอกสัญญาณดี เขาบอกสัญญาณดีนะคะ
ไปไหนนะ
เอล อันนี้น้ำเงิน
อันนี้น้ำเงิน อันนี้แดง
อันนี้แดงเราจะไปอย่างนี้
หรือที่ดีแดง
แล้วมัน เอาดอกไม้ขอดอกไม้ใครมีสีแดงมากอยู่ในมือดอกไม้
ดอกไม้
เจมมาก่อน เอาเวียเจก็ได้วะเวียเจเป็นตัวแทนสีแดง สปอนเซอร์เรานะคะ จับตรงนี้แหละมา
เริ่ม
เปิดอ่านกดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่าน
สีแรกคือสี
แดง
เล็กก็เกิน อันนี้
จิ๋วเปิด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  จิ๋วมาก
แดงนะ
แดงนะ มาริมา มาริมานะคะมาริมา เอ้ยมันไม่โฟกัสมาริมาสีแดงนะ มาริมา ไปเลยอยู่สีแดง
สีน้ำเงินคือเทีย
เทียอยู่สีน้ำเงินนะเย้ ไป
เล็กมาก
เล็กมาก เล็กมาก
นี่
มีมีอยู่สีแดง
ต่อไป
มา
ว้าวฮะ
สีน้ำเงิน ใคร ไฮดี้เอาทีมภูเก็ตว่ะทีมภูเก็ตอยู่สีน้ำเงินไปสองละ ทีมภูเก็ตอยู่สีน้ำเงินไปสองละ
ต่อไปสีแดงจะเป็นไผ่จะเป็นไผ่สแต
ต่อไปแต่
ม
สแตมเป็นสีแดงโอเค next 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 ลุ้น ตึงอีก
สีน้ำเง
มีนาน้ำเงินไป
ิน เอิญสีแดงจ้ะ
น้องเอิญน้องเอิญดีเจเอิญสีแดงนะคะมา เลือกแบบนี้เลยค่ะ
ทีน่า
จีน่า
เงิน
จีน่าสีน้ำเงิน
โอ้ละเอเนจีฝั่งเนี้ย
ใช่
เอาไป สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน energy ไปไกลมากเลยนะดูสิดูแต่ละคน
ดูนะ
สีแดงอะ
โอ้ยพิมจิสี
ทีมจีสีแดง
ฝั่งนี้มีแต่หวานหวานเนี่ย
ช่วยด้วยทีม tourism มาช่วยฝั่งนี้ด้วยตายแล้ว
บิวตี้ สีน้ำเงิน
บิวตี้น้ำเงินนะบิวตี้น้ำเงินเจมเรียงอันนี้หน่อย
โห ดูดิ สี แดง
แดงอ่ะนี่ไงหนูดีมาแล้ว
ดูดีมาช่วยแล
หนู้ดีสีแดงหนูดีสีแดงเปิดให้หน่อย
ว แอลซ่าดูดิฝั่งเนี้ย
เอลซ่าสีน้ำเงิน ฝั่งน้ำเงินจะไปจบที่ไหน
อาจจะเรา
ฝั่งน้ำเงินจะไปจบที่ไหน
ชมพูสี แดงจ้า
ชมพูสีแดงชมพูสีดีอยู่ด้วยกัน เรียงเปิดเรียงให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ว้าว
อะไรตัวเองเหรอ เฮ้ยหยุดเปิดไอ้อีฟ้าขี้โกงเร็วออกมาใคร
อันนี้เก็บไว้ก่อน
ดูมัน
ต่อไปสีแดงสีแดง
ไม่สีน้ำเงินไงเมื่อกี้ต่อไปสีน้ำเงิน
อันนี้เก็บไว้ก่อนสีน้ำเงินเก็บไว้ก่อน
สีน้ำเงินเก็บไว้ก่อนอ่ะ สีแดง
สีแดงน้องเลเลเล
เกตอ่ะเกตสีแดง
คนจะอยากลุ้นแน่ๆ โอ้โหนี่ชื่อสั้นแท้อ่ะว้าว
เปิดแล้วเห็นแล้ว เปิดมาดูดิ เปิดมาดูดิ
ช้าเล
ชาลอตชาลอตอยู่สีน้ำเงิน
ย ไผ่หลิวสีแดงหูฝั่งนี้มีแต่แบบว่าสาวหวานสาวสวยสาวแบบอันนี้เป็นสาวแซ่บอันนี้สาวหวาน
ไผ่หลิว ใช่ เราแยกแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ต่อไปสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อุ้มจ้า
อุ้มโอ้โห แซ่บจริงสีน้ำเงินแซ่บมากมีอยู่ตัวแซ่บๆยังไงเนี่ย
ต่อไป สี
แดง
แดงเวเนซ่า
เวเนซ่า สาวหวานฝั่งนี้ เป็นสาวหวานมากแต่ละคน
สแน็ค
อ่ะสแน็คสีน้ำเง
หินูคิดอยู่ว่าเดี๋ยวหนูจะ
น
โยกมาฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้ energy มันเยอะแล้ว
แหม เดี๋ยวดูก่อนดู
ไม่ได้ มันไม่งั้นมันจะเชียร์ไม่มันต้องอยู่กันคนละสี
อ่ะมา
อิงฟ้ากับชาลอตจะอยู่คนละสีไปเลย มันต้อง battle กันค่ะหนู ไม่ได้เดี๋ยวกองเชียร์มันมาเดี๋ยวกองเชียร์มันมารวมอยู่
หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมนับก่อนว่ากี่คนกี่คนนับกรรมการนับที9สีแดง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
มันเกินมันต้องมาตรงนี้
ไม่เราดูฝั่งนี้สิฝั่งนี้มันจะกองเชียร์มันจะไม่ balance
เรายังเหลืออินเตอร์
หรอเนี่ยเดี๋ยวเอาอินเตอร์มาไป
เดี๋ยวเรายังเหลืออินเตอร์
ไม่งั้นมันก็กองรวมกันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเป็นไง
กองเชียร์มันจะไม่สนุก สีอะไรบ้างอ่ะ ชอบเชียร์ให้ดูนี่นะ สเน็ค เห็นไหม
โอเค
เห็นปะเห็นปะ
แข่งเนี้ยเออใช่
ไม่ใช่มันจะรวมกันอยู่ตรงนี้
แข่งเนี้ยมันอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ
ไม่รู้จับไปแล้วนี่
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ยกเป็นเสียสละมาอยู่ช่วย
ไม่
อ๋อตอนแรกพี่ฟ้าอยู่นี่ใช่ไหม
Energy ฝั่งนี้
ใช่
ใช่ อ่ะให้ทุกคนดูเอาสิอ่ะถ้า
จริง
เราก็ต้องเห็นใจฝั่งนี้ด้วยนะ โอ้ Energy ฝั่งนี้เขาล้นมาก
เอลซ่า
โอ้ย
ใช่แล้วดูแต่ละคน
มารวมตรงนี้หมดเลยอ่ะ
มันจับเอง
โอ้แล้วพี่เทียดูดิ
จับเอง
พี่เทียพี่ไฮดี้พี่ทีน่า
ทางนี้ทางนั้นอย่าลืมกลุ่มปิด299ด้วยนะคะกด299 299
พี่จะเสียสละ
299
มาช่วยน้องๆเอง ไม่เดี๋ยวเอา MGI มาแปะมันจะมีอีก
299 มี MGI อีกมี MGI อีก
ซึ่งเดี๋ยว MGI ให้ใครจับให้
นู่นเขาจับกันเองเขาจับกันที่นู่นเดี๋ยวรอ
หายไปแล้ว
โอ้โหแต่ละคน
ทั้งแก๊งเลยเว้ย
ปกติเราจะล็อกไว้เลยไม่จับฉลาก อันนี้ขอเป็นล็อกผสมจับฉลาก
ล็อกตัวเอง
ล็อกตัวเอง
เพราะแถบเนี้ยมีแต่ไอ้นี่หมดเลย
ใส่แล้วค่ะ
299ทุกคนกด299นะคะอย่าลืมกลุ่มปิดหรือใครจะมาร่วมงาน
น้ำเงินเหรอ
นะคะใครมาร่วมงานใครมาร่วมงานทั้งเช้าและเย็น1350นะคะ โอเค ไปห้องน้ำไหม
น้ำเงินมันแน่
ดูดิ
สีแดงเวทเจที่ไปไหนแล้วอะ
ฝั่งนี้คือไอใน
ทิ้งทำไมทิ้ง
มองเห็นเหรอพี่เจมส์
เอา
งั้นหนูถ่ายให้ไหม
แปะสีแดง
มานี่นี่นี่
สีน้ำเงิน ดูสิเราพวกเราเนี่ย
โอ้แล้วฝั่งนี้
คือต้องรีบจับฉลากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาจับฉลากเพราะทุกคนจะต้องไปวางแผนในการทำกองเชียร์อีกอะไรอีก
ต้องมีด้วยเหรอคะ
<laughs> เพราะว่ามีประกว
โอ
ดเยอะนะ
้ ใช่
ประกวดเยอะนะ
เราจะมาเน้นเข้าร่วมหรือเข้ารอบปีที่แล้วสีแดงไม่ได้อะไรเลย
นี่ ไม่ นี่ของจริง
ใช่ทีน่ากลัวมากอันเนี้ยน่ากลัวมาก
จริงเหรอ
ตอนแรกจับได้อย่างนี้ใช่ไหมคะใช่แล้วดู
ฟังเนี่ย
เราจะแยกกันทำไมล่ะ
สิ เราต้อง battle กันไม่งั้นกองเชียร์ฝั่งนี้มันจะเหงานะหนู
ดู ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ดูมาดูเพื่อนหนูด้วยดูเหลือ
ไอ้บ้า สงสารเพื่อนหน่อย
ดูเพื่อนหนูด้วย
มี
ดูเพื่อนหนูด้วย
ดูแต่ละคนอันนี้คือสาวหวานละ
ดูเพื่อนหนูด้วยดูเพื่อนฝั่งนี้
วาสนาด้อมอิงหลอนนะคะให้มันลุกไปเลย
เออ
นี่เลยค่ะทุกคนมันเป็นแบบนี้ เอาไปหรือมา
ทำไมไม่แต่ว่านี่จับแบบฝั่งนี้คือแบบ
จริงเหรอ
นี่แต่ตัวจี๊ดเลย
แล้วดูดิ
พี่เทียเนี่ย
แล้วมีทีน่า
จะเชียร์ละไฮดี้ละทีน่า
พี่เทียพี่ไฮดี้ทีน่าพี่บิวตี้
เอล
ไปเอล
เอลซ่าเอล
ซ่า
ซ่าอีก
ซ่า
อุ้มสแน็ค
อุ้มมีนาอีกโอ้ยตายแล้วอุ้มมีนาก็อยู่สีเดียวกันนี้
สีแดงต้องสู้เขานะกองเชียร์
เอ้ยไฮลอ ดกลับมาว่ะ
กองเชียร์ต้องสู้เขานะ
จับพี่อมกับพี่มีนาแยกกันก่อน
เขาไผ่หลิวไปไหนอะเอาไปอยู่
แยกอะไรอยู่
พี่ไวอยู่นู่น
นี่
นี่
นี่ถ้าสมมติว่าเอา
ไปเลย
กลุ่มปิด299ทุกคนกลุ่มปิด
ถ้า
ได้แล้วนะได้แล้วนะ
299 นะคะ ได้ละได้ละจบ
เอาพี่บิวตี้ไว้ฝั่งนี้แล้วเอาไผ่หลิวไว้ฝั่งนี้คือจบแล้ว
เดี๋ยวทุกคนได้สีแล้วนะทุกคนได้สีแล้วนะ
จบเลย
ชื่อวันที่บอสไลฟ์ค่ะพี่แวนแต่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยเขายังไม่กด approve
โอเค
อ่ะทุกคน boarding time แล้วป้าขึ้นเครื่องกัน
ใครมามากถือว่าไม่มีน้ำใจ เพราะว่าเราต้องช่วยน้องๆฝั่งนี้ด้วยนะ
ใครมา
เพราะว่าดูแฟนคลับจะกรูมาทางฝั่งนี้เลย
<laughs>
แต่ละคน energy ล้นสุดๆ
ใช่มัน มีสามคู่ได้อะฝั่งเนี้ย
อันเนี้ยสาวหวานดูแต่ละคน
เต็มสวรรค์
ทีมจิเอิญแซมมาติดกันเลย
ไม่เขาอาจจะแรงเยอะก็ได้นะฝั่งนู้นอ่ะ
มาริมาเนี่ย ไป
วานิซ่าเออมีแต่สาวหวานจริงดูวานิซ่า
เก็บเก็บเก็บ ใช่เก็บเก็บเก็บไป ทิ้ง
ฟ้ามือ
มันต้อง
มื อ
กองเชียร์มันต้องนัดชนกัน
ดอมดอมดอมไฮลอต ดอมดอมไฮ
ลืมไว้เหรอ
อ่ะเอาไม่เขาเอามาฝากทุกคนนี่ รับสินน้ำใจไว้ เราไปขึ้นเครื่องแล้ว เธอเข้าไปไฮลอตไปไฮลอตไป เฮ้ย where is my bag ไม่ไม่โอเค299นะคะ เราไป gate 5 gate 5 gate 5กระเป๋าพี่ว่าอยู่ไหน อ๋อ299นะคะ กลุ่มปิดกีฬาสี299กลุ่มปิดกีฬาสี299แล้วก็ ไม่แต่พาสปอร์ตพี่อยู่ในนั้นนะ
ในกระเป๋านี้ใช่ไหม
กระเป๋าพี่ โอเค299กลุ่มปิด299นะคะทุกคนนี่
ก็คนสีแดง โอ้ยอันนี้ก็ด้อม
ใช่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 กลุ่มปิด299กดเลย
999กดเลยครับผม
กดเลยครับผม
เดี๋ยวเจอพี่เจมส์
จะเริ่มอนุมัติสัปดาห์หน้าพรุ่งนี้
เริ่มอนุมัติสัปดาห์หน้าพรุ่งนี้นะคะ สัปดาห์หน้าพรุ่งนี้ ส่งกลุ่มปิด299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 นะคะ แล้วก็ อิงฟ้า สแน็คมาแล้ว กลุ่มปิด299กลุ่มปิด299กดได้เลยนะคะชำระเงินได้เลยจบ process ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มดึงอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็ ส่วนสำหรับบัตรนะคะทุกคนเข้าไปที่ Line @MissGrand ก็มีบัตรที่เราเปิดขายในที่ Line @MissGrand แล้วใช่ไหม
เปิดแล้วซื้อได้
ซื้อได้หรือถ้าเกิดเขาพิมพ์1350ก็ได้
แต่ว่าถ้าในไลน์ก็คือสแกนเข้างานได้เลยนะ
อ๋อไลน์ก็คือสแกนเข้างานได้เลยนะคะทุกคน
ใน Facebook ต่อแถวนะ
<laughs> สีน้ำเงินดีใจไหม
เย่เย่เย่
ดีใจครึ่งหนึ่ง
ไปหาชุดสีน้ำเงินเลย
เพราะว่าไผ่อยู่สีแดงไง พี่ไผ่อยู่สีแดง299 299นะคะกดมาเลยค่ะกลุ่มปิดนะคะกลุ่มปิดกีฬาสี299
add ไลน์
add ไลน์
อ๋อเราต้องนั่งรถ
เตรียมกองเชียร์เรามีประกวดกองเชียร์ด้วยนะ
อ๋อเราไม่ต้อง
เรามีประกวดกองเชียร์ด้วยนะ
ใช
เตรี่ยมนะเตรียมเลย เนี่ยเขาบอกว่าเรือไฮลอตกำลังจะกลับมา <laughs>
มือจ้ำมืดเลย
ไฮดี้ยังไม่น่าจะรู้ไฮดี้ อยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย299 299จับใหม่ไหมไม่จับแล้ว เนี่ยเขาจบแล้ว
สนุกแบบนี้
ไม่จบ จบแบบนี้ จบแบบนี้
เขาเป็นแฝดกันเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ก็คือเขาเป็นคู่แฝดกัน
ใช่
มีนะว่าพระเจ้าจัดสรรมาแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแหละฟ้าจับ
ไอ้มีนา มันบ่นค่ะ มีนามันไปบ่นในอะไรวะมันไลฟ์อยู่แล้วมันก็บ่นว่าทำไมเขาอ่ะให้เรามาจับฉลากทำไมเราไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ตัวเองอยากอยู่ มันบ่น มันแบบปากมันเนี้ยนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี้ยจะ ไอ้นี่ให้
ขำอย่างขำ
รู้จัก299 299 299 299นะคะ กลุ่มปิด299ใครยังไม่เข้า นะคะ ใครยังไม่ได้เข้าไป อาทิตย์หน้าวันพรุ่งนี้จะเริ่มอนุมัติกลุ่มปิดเข้าไปรอในกลุ่มนะคะ แล้วก็เราจะได้แผนงานกันถูก ไปหาด้วยนะ ในกลุ่มอ่ะ ไปหาด้วยว่า ถ้าสำคัญ ให้ใครเปิดนะ
ขวดนมที่ให้หนูมันเปรี้ยวใช่ไหม
ใครนะ จิมคือใคร
มันรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมไอ้ขวดนมที่ให้หนูอ่ะ โอเคมันเปรี้ยวนะ
ให้จิมเปิดดิ
กินแล้วกินมาแล้วก็เลย
จำหน้าไว้ว่าท้อง
ไอ้ มีนาเนี่ยปากมาเดี๋ยวเลย
ไม่ต้องจำหน้าไว้ละ
299 299 299กลุ่มปิด299กลุ่มปิด299นะคะอาทิตย์หน้าจะเริ่มใช่
เงินนะสีน้ำเงินกีฬาสีน้ำเงิน
อะไร ลูกแทนแฟนคลับ
สีน้ำเงินในกลุ่มเองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงจะต้องไปคิดด้วยนะว่าเขาจะให้ใครเป็น แม่ทัพในการร่วมประกวดกองเชียร์นะคะเราจะมีประกวดกองเชียร์ด้วยเรามีหลายอย่างมาก
นี่ทางนี้เราได้ลูกทีมสีน้ำเงินแล้วนะ
พี่แวนไม่ได้จับค่ะอิงฟ้าจับค่ะใครพูดว่าพี่แวนจับคะอิงฟ้าจับ โนไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เราได้ทีมสีน้ำเงินแล้วนะ
เอาสีน้ำเงิน
นี่
เอาจะสั่นละ
แต่สั่นแล้ว
จะสั่นละเรียบร้อย สีน้ำเงินน่ากลัวมากอ่ะจริงๆแต่ละคน
Energy คือแบบ
เปิดมาเอลซ่าเทียไฮดี้
มิดเพดาน Energy
energy ล้นมากนะคะ
แล้วก็ใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะที่เป็นสี
ใช่
อ่ะคุยเลยคุยเองเลยเรื่องของพวกเรา
ถามใคร
เรื่องของพวกเราแล้วเป็นเรื่องสนุกแล้ว299 299เดี๋ยวมา เดี๋ยวล้มลุกคลุกคลานแผลเต็มตัวเหมือนเดิม